ชม กันต่อครับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ในรูปแบบของศึกแข่งศักดิ์ศรี
Here in the blue corner is twenty-eight years of age, stands one hundred seventy-two centimeters tall, with a professional fight record of forty-five fights, twenty-seven wins.
คู่นี้สู้กันในรูปแบบมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุครับพิกัด เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัม
Representing Brazil, please give it up for Fabio Carneiro.
นักสู้ชาวบราซิเลียนครับฟาบิโอ คาไนโร วัย ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร
And his opponent here from the red corner, eighteen years of age, one hundred eighty centimeters tall, with a fight record of sixty-one fights, thirty-nine wins, and three draws from Nakhon Ratchasima, Thailand. I give you Saensuk Venom Muay Thai.
หน้าตาเข้มเลยนะครับ
และกรรมการบนเวทีครับ คุณธวัชชัย
ชมหน้าของแสนศึกเวนัมมวยไทยครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่กำลังฮอตขึ้นมาครับอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับทำหน้าที่ เวนัมมวยไทยนี่หัวหน้าคณะนี่เป็นนักมวยชาวต่างชาตินักมวยชื่อดังเลยนะครับ
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาโชคดีครับ
อ่ะดูให้ดีครับคู่นี้ นวมเปิดนิ้วโกลบแบบนี้ hardcore ครับ มารวมอยู่ในรายการเด็ดมวยเดือดครับ ไฮไลท์สนุกมันๆครับที่แฟนๆชื่นชมแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดคู่ที่สองครับ แสนศึกฟาบิโอ
โอ้โหหนาเป็นต่อหม้อเลยครับฟาบิโอ คาเนโร
ดูว่าจะยุบหรือเปล่าครับโดนแข้งโดนหมัดเข้าไป หรือว่าจะสอยแสนศึกร่วงนะครับ
กำปั้นขวานี่เกร็งไว้แน่นเลยนะครับคาเนโร ประเภทแบบขอโป้งเดียวเลยครับ รู้เรื่องโป้งเดียวหันหลังกลับเข้ามุม
ประเทศบราซิลนี่ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับหลงไหลในเรื่องของมนต์เสน่ห์มวยไทยครับ นี่แตกแขนงออกไปนะครับนวมเปิดนิ้ว ทางช่องแปดจะเรียกว่า Muay Hardcore ครับ ไม่ใช้คำว่ามวยไทยนะครับอยู่ในประเภทสามประเภทอยู่ในประเภทสี่นะครับ ตามกฎหมายของเมืองไทย อ้าวครับจิ้มเข้าไปครับ หมัดต้องกำมือกำนิ้วนะครับ ด้วยสัญชาตญาณต้องกำมืออยู่แล้วครับเวลาจะต่อยชาวบ้านเขานะครับไม่มีใครกลางนิ้วจิ้มต่อยนะครับ นอกจากจะเล่นสกปรกนะครับบนเวที ภายใต้กฎกติกานั้นต้องกำนิ้วกำมือครับพูดง่ายๆครับ
เปิดเกมชวนทะเลาะกันเลยนะครับแสนศึกครับ ฟาบิโอยังนิ่งๆ แหมอ่านใจลำบากครับมานิ่งๆแบบนี้
เดาใจยากครับอ่าครับหงายซ้ายแล้วงัดขวาขึ้นครับ
แหมใช้ลูกถีบนำเลยครับฟาบิโอ คาเนโร
อย่าพลาดนะครับโลบแบบนี้ครับป๊อกเดียวนี่เจ็บนะครับ เข้าจุดสลบเข้ากระโดงคางเข้าขมับ เข้าลิ้นปี่นี่ทีเดียวรู้เรื่องครับ
โหยังบล็อกได้ดีครับคาเนโร ต้องมีแข้งบ้างครับ
อ่าครับซ้ายหน้าแลกกันแล้วครับเริ่มจะมาแล้วครับเสียงหนักๆแน่นๆครับ ตัวใหญ่ๆเวทใหญ่ๆนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัม อายุห่างกันสิบปีครับคู่นี้อ้าวครับแสนศึกนี่สิบแปดกำลังพุ่งกำลังร้อนแรงขึ้นมาครับ เจอกับรุ่นพี่กับฟาบิโอ
เบ้าตาซ้ายนี่เริ่มจะมีปลีแล้วครับบริเวณโหนกแก้มเลยครับ
โอ้ย
ปลีมาแล้ว
นั่นแหละครับ โอ
โอ้โห
้ ย
ลมมันเย็นๆครับแบบนี้
แม่ นึกดูครับถ้าเราโดนจะรู้สึกอย่างไรครับเกมการต่อสู้ แม่งัดเชะเดียวนี่ ใต้ตาซ้ายมีตำหนิเลยครับ
แต่อาจจะเริ่มเสียสมาธิบ้างเลยครับคาเนโร เพิ่งจะอยู่ในยกแรกครับมีบาดแผลซะแล้ว
ด้านข้างนี่หนาจริงๆครับรูปร่างของ ฟาบิโอ คาเนโล แล้วยืนกันใกล้ๆนะครับดูครับแม่ไม่มีใครถอยไม่มีใครหนีครับ
แหมต้องโปะวัสลินกันแต่หัววันเลยครับคาเนโรดูภาพช้าครับ นี่ชิมลางไปก่อนนะครับหมัดขวาครับโอ้โห อัปปะคาซ้ายแล้วก็ขวาตรงครับ
โอ้ยทิ้งขวาเข้าไปครับแม่ ยิ้มเห็นยางกันฟันเลยครับแล้วดูครับงัดเฉยเดียวครับบางๆครับ เหมือนเฉือนมะนาวหั่นมะนาวครับแม่ กินกับน้ำอุ่นร้อนๆครับเสียงดีครับแต่ว่านี่ไม่มีเสียงนะครับ มีแต่เสียงสีเลือดครับ
อ่ะไปดูกันต่อยกสองครับ เดินลุยเต็มพิกัดเลยครับฟาบิโอคาเนโรชวนแรกแล้วครับวงในมา พยายามฟันศอกสู้ครับ แม่แต่วงในแกยังตีไม่ค่อยได้ครับถือว่าแสนศึกนี้ป้องกันตัวได้ดี โอ้โหศอกครับแม่โดนนะครับแสนศึกครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ พยายามจะเรียกเลือดคืนเลยครับฟาบิโอคาเนโร งัดซ้ายงัดขวา แม่แต่ว่าเป็นสงครามวงในครับตอนนี้ตีกันไปตีกันมา พยายามจะคล้องตีนะครับแสนศึกครับ
เอาละครับเครื่องติดแล้วครับแบบนี้ อ้าวฟัน สับขวางหน้าต่างคนต่างลุยต่างคนต่างงัดศอก พัวนัวพัวพันแล้วครับถึงตัว รบถึงตัว เด้งตีเจ็บเจ็บหนักหนักเจ็บหนักหนักหนักโอ้โหแทงซ้ายแต่ละดอก
อ่ะเจ็บไม่เจ็บจุกไม่จุกครับเอาละครับกดขวาเต็มๆเดินเข้าไปครับ
โอ้โหโดนเหมือนกันครับต่างคนต่างโดนสาดกันไปเอาสาดกันไปเอามา สาดกำปั้นสาดศอกเดี๋ยวรู้เรื่องครับแบบนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง นี่คือสไตล์ของเด็ดมวยเดือดครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีมาซ้าย
โอ้ย
โอ้โห
เมาเมาเมา
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่เป๋
แต่ตอนนี้ครับกระหน่ำฟันเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกครับแสนศึกครับเผด็จศึกได้หรือเปล่า โอ้โหแต่ว่าทนจริงๆครับฟาบิโอคาเนโรครับเริ่มจะมีสวนครับ
อ้าว เอาละครับพัวนัวพัวพันครับ แม่พันไปเรื่อยครับไม่พันอย่างเดียวครับมีพันมีสะบัดศอกด้วย โอ้ยตายตาสองบาดแผลหรือเปล่ายังไม่ชัดนะครับ เละเทะไปแล้วครับ ได้อารมณ์ครับดูบรรยากาศแบบนี้ครับนี่เกมการเกมการต่อสู้ล้วนๆนะครับว่ามาว่ามาว่าไป ใกล้ๆมีหักมีงัดเอามาคนละทีครับ
โอ้โหอึดจริงๆครับฟาบิโอคาเนโรครับเห็นแต่แค่เป๋แค่เซนะครับแต่ยังไม่ยอมทรุดลงมาให้กรรมการนับ ก็เดินหน้าเข้าไปเหมือนเดิมครับ แสนศึกครับฟันงัดซ้ายงัดขวา โอ้โหก็อยากจะให้ balance เลยครับในในนี่ตาใต้ตาซ้ายมีแผลนะครับอยากให้ตาขวานี่มันสมดุลกันครับ
อืมสู้จริงๆครับ บราซิลรายนี้ อืมแลกด้วยครับเอาครับโอ้แต่ว่านี่ตัวช่วยของแสนศึกค้รับแสนศึกครับตัวช่วย
โอ ยโอ้ย
อืมดูครับ
แม่ได้แต่พยักหน้างึกๆเลยครับฟาบิโอคาเนโร
โอ้โห
เดินลุยเข้าไป
หัวใจนี่ เกินร้อยจริงๆครับฟาบิโอเอาครับ ขอพลิกตำราของงัดกลยุทธ์มาสู้ครับเอา
แห่นี่แหละครับสมศักดิ์ศรีของเด็ดมวยเดือดครับ
โอ้โหดูเมื่อไหร่ก็สนุกเมื่อนั้นนะครับดูครับนี่ครับ ดูเขาใส่กันครับนี่ไม่ได้โกรธกันครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหากับคนข้างบ้านนะครับ เป็นเกมการต่อสู้ครับอ่า โอ้ยแทงซ้ายอ้าวแล้วครับสุดยอดครับ ได้หัวใจจริงๆครับ
ไปดูภาพช้าครับโอ้โหบวกกันนี่เลยครับ
มาโอ้ยช็อตนี้ โอ้โหดูครับ แม่ยังกับรถพ่วงชนกันครับ แค่กระเด็นไปคนละข้างครับ เด่นไปคนละข้างซ้ำอีกทีครับ แม่ตั้งใจมาสับเลยครับแสนศึกโอ้โหกะเอาหล่นเลยนะครับ แล้วได้ผลนะครับศอกของแสนศึกเป็นตัวช่วยครับ ฟาบิโอคาเนโลก็สู้จริงๆครับดูครับ อืมเล่นเอาขาสั่นไปเหมือนกันแล้วครับโดน หนักๆครับศอกขวาแต่ละที แม่สะใจพระเดชพระคุณเจ้าครับมุมกล้องบีบเข้าไปแคบๆนะครับ เห็นอาการเห็นอารมณ์ อ่ะไปกันต่อครับต้องชื่นชมครับให้กำลังใจทั้งคู่ครับ
เกมเปิดแล้วครับตอนนี้ครับแลกกันดุเดือดจริงๆครับคู่นี้ครับหมัดเท้าเข่าศอกมีให้เห็นกันครบครันครับ พยายามเดินแทงอ่ะโดนจับเทลงไป แม่พยายามจะเติมด้วยศอกนะครับแต่ว่ายังไม่มีช่องไม่มีโอกาสครับแสนศึก ศอกขวาก็ยังมาเรื่อยๆครับ ฟันซ้ำเข้าไปบริเวณบาดแผลเดิม
แล้วใส่กันยับเลยนะครับดูครับ แม่ไม่มีเงินผ่อนเลยครับมีเงินสดล้วนๆครับ ไม่ใช้บัตรเครดิตด้วยอ้าวมา จิ้มเข้าไปเดินเข้าไปอัดเข้าไปครับดูครับเห็นกันจัดจะแบบนี้ครับแม่
วงในนี่เริ่มเดินลุยอัดๆนะครับฟาบิโอคาเนโร่ครับ
โอ้
แม่เลือดเหมือนว่าน่าจะมีอีกบาดแผลหนึ่งเลยครับ คาเนโร่
จะถามว่าหัวใจทำด้วยอะไรครับนี่ครับ โอ้โหอ้าวยังไงครับกรรมการ บอกเบรกให้แพทย์สนามดูซะหน่อยครับโอ้โห น่าจะสามแล้วครับคุณมารุต
โอ้โห
โอ้ยหางคิ้วใต้ตา บนศีรษะ
เละเทะไปหมดเลยครับตอนนี้
โอ้เด็กคนนี้หัวใจครับหัวใจครับ นี่นะครับพุ่งเข้าหาครับดูครับความเป็นนักสู้นะครับ ต่อยลำตัวครับ
แต่ว่ายังไม่เป็นไรครับโดนลำตัวครับแสนศึก
แสนศึกก็มาดีนะครับถ้ามาปวกเปียกปวกเปียกเดี๋ยวผมว่าต้านไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ดูครับแรงทุกลูกครับฟาบิโอ
โอ้
โอ
โดน้ซ้ายครับโดนซ้ายครับ
ยนี่นะครับนี่นะครับ ไม่ยอมสักอย่างครับยังเป็นไปได้หมดนะครับ
โอ้โหต้องคว้าคอมาก่อนเลยนะครับแสนศึกครับเจอหมัดซ้ายเข้าไป
อืมนี่คือพลังของชาวต่างชาตินะครับเจอกับต้นตำรับแล้วดูความมุ่งมั่นแรงพยายามครับ ประสบการณ์อาจจะน้อยหน่อยครับแต่ว่าร่างกายความแข็งแกร่งทักษะนี่ เยี่ยมยอดเลยครับบราซิล ฟาบิโอไม่ยอมจริงๆครับ โอ้วิ่งเข้าใส่ครับแม่กองเชียร์ come on come on come on ครับ
โอ้ ย แหมหมัดแรกแข้งเลยครับตอนนี้ครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ จะจบแบบไหนนี่ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอ้โหเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับที่นี่
ดูครับ แม่แสนศึกก็พยายามจะโต้พยายามจะต้านนะครับ มีศอกงัดมีศอกตั้งมีศอกสับ แม่เพลงเข่านี่คนไทยไม่กลัวแล้วครับ กลัวอย่างเดียวพลังกำปั้นครับ นี่ครับไม่แม่นเท่านั้นเองครับฟาบิโอ ถ้าแม่นแม่นมีหงายมีงัดมีตัดลำตัวนี่เป็นเรื่องครับแม่กวักมือบอกมามาเดินออกมาบ้างครับอย่าให้ผมไล่อย่างเดียวครับเออ
แม่ก็เจียนอยู่เจียนไปกันทั้งคู่เลยครับคู่นี้ครับ แลกกันสนุกทีเดียวครับวงนอกวงใน หมดยกสุดท้ายครับ โอ้มั่นใจเลยครับฟาบิโอคาเนโรครับ แต่ต่างคนต่างมั่นใจเลยครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีกันทั้งคู่ครับ
เด้งโอ้โหดูครับจังหวะบินตีพลิกเทไว้
โอ้โหนี่ครับ
นี่ครับลูกนี้ครับที่น่าจะแตกครับคุณมารุตครับหางคิ้วครับดอกนี้
ทีเด็ดเลยครับ
โป๊กเข้าไปครับโอ้โห ใส่กันยับจริงๆครับคู่นี้ โอ้โหดูครับแต่ละดอก แล้วตัวใหญ่น้ำหนักเยอะครับซัดกันสนุกเลยครับ
ดูครับโอ้โหโหย นอกในนี้ต้องบอกว่าใส่กันแหลกใส่กันยับจริงๆครับ ขยับเข้ามาโอ้โหเจอศอกสวนเลยครับ
Let's find out who the winner is, ladies and gentlemen. We have a winner by way of split decision here.
คะแนนไม่เอกฉันท์ครับ
Judge number one gave the bout twenty-nine to twenty-nine. Judges
เสียง แรกเสมอ
number two and number three scored the bout twenty-nine to twenty-eight for our winner from the blue corner.
ครับ อีกสองเสียงครับให้ฟาบิโอคาเนโรครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ เป็นแบบ majority decision ครับ